สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน งานเข้าทั้งผัวทั้งเมียดีเจแมนใบเตยโดนยกเลิกงานจ้างทั้งหมด หลังมีชื่อเอี่ยวคดี Forex 3D จากกรณีดีเจแมนและภรรยาสาวใบเตยที่มีรายชื่อให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา ล่าสุดเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ได้รายงานความคืบหน้าระบุว่าแมนใบเตยโดนยกเลิกงานจ้างทั้งหมดนะครับ เจ้าภาพเริ่มฉลาดเมื่อเห็นเคสพิงกี้ งานแสดงก็ไม่มีอยู่ต่อจะหาเงินได้ไหม จะขายรถหรือขายบ้านใครจะกล้าซื้อ ยิ่งโดนแจ้งข้อกล่าวหาแล้วคนซื้อต่อไปเจอข้อหารับของโจร หรือคดีฟอกเงินแบบที่หยาดทิพย์กำลังจะเจออยู่จะคุ้มไหม กระเป๋าที่กะซื้อมาขายก็เริ่มขายไม่ดีเพราะคนซื้อมากังวลว่าโอนเงินไปอาจจะไม่ได้ของ ฮ่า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 ไม่ได้โกงนะแต่เจ้าของไม่อยู่ไทยแล้ว เอาใจช่วยใบเตยกับดีเจแมนนะครับพาลูกหนีไปต่างประเทศสัก 20 ปีแบบเอมี่ธิดาวานอนอาจจะดีก็ได้นะได้เห็นลูกโตแล้วค่อยกลับมาเมืองไทยตอนคดีหมดอายุความ เพราะสู้ยังไงก็แพ้ยังไงก็ติด 20 ปี ยอมรับสารภาพก็ติด 20 ปี อายุความฉ้อโกงประชาชนก็ 20 ปี ถ้าจะคิดหนีตอนศาลฎีกาตัดสินน่าจะยาก เพราะอาจจะติดคุกตั้งแต่ศาลชั้นต้นรับฟ้องแบบพิงกี้เลย เวลาอยู่กับลูกมันมีค่านะครับหนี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 ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ